เรียนดี
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์วิทยากรคนเก่งของเรานะคะ
มีความสุข
เริ่มต้นที่พี่ทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้ตัวเนี้ยพี่เริ่มมาจากอะไรคะมีแนวคิดอะไร
ก็เริ่มจากตัวเองชอบนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราทำได้อันเนี้ยมันเป็นการเอาเราอะสามารถเอามาต่อยอดได้หรือว่าต่อไปเราจะมาสอนกับให้กับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาสามารถไปสร้างรายได้ได้แล้วก็ต่อยอดได้นะคะ ก็เลยเห็นว่า เออ เป็นอาชีพที่แบบน่าสนใจอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลัง เริ่มคือเริ่มศึกษาตั้งแต่ทีแรกก็ตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลย
อืม
นะคะ แล้วก็พยายามค้นคว้าแล้วก็ไปหาที่เรียนไปเรียนมาหลาย ๆ ที่แล้วก็ได้สูตรมาแล้วก็เอามาเผยแพร่นะคะ ให้กับชาวบ้าน เพื่อที่เขาจะได้เอาไปต่อยอดในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปได้อะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ชนครูผู้มีอุดมการณ์
ริมๆเนี่ยให้วางให้มันหลุดออกมานอก นี่เลย เพราะว่าชายเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราพับใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่เห็นสีมันจะได้ไม่เห็นสี
นี่อันนี้นะมันจะเป็นดอกของมัน
มันจะได้ไม่เห็นสีของ ริมๆเนี่ยให้วางให้
งานครูคือนวัตกรรมเรียนสอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ครูใช้สร้างคน เราสุขใจที่ได้เป็นครู จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน เวลาใดที่ไหนเรียนได้ทุกคนสร้างตำนานพ้องชนครูผู้มีอุดมการณ์
อะไรคะ เป็นไงบ้างคะเรียนอาชีพนี้จบไปแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง
จบไปแล้วเราก็ได้ความรู้ได้วิชา เราเอาไปทำต่อได้ ไปทำต่อยอดได้ สามารถทำขายได้นะคะ
เรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ครูใช้สร้างคน เราสุขใจที่ได้เป็นครู จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน เวลาใดที่ไหนเรียนได้ทุกคนสร้างตำนานของชนครูผู้มีอุดม